คำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของซีรีส์ในหลายๆส่วน และหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ชาโยฮัน คือหมอที่สามารถวินิจฉัยอาการของคนไข้ได้ภายใน สิบ วินาที และชาโยฮันก็คือชื่อของพระเอกในเรื่องนี้ และเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ พระเอกก็ได้ทำการการุณยฆาตคนไข้รายหนึ่ง จนทำให้ทนายและพยาบาลได้ทำการฟ้องพระเอก และเมื่อพระเอกได้แพ้คดี เขาจึงต้องมาติดอยู่ในเรือนจำจนถึงทุกวันนี้ และเธอคนนี้มีชื่อว่าคังชียอน คังชียอนเธอเป็นนางเอกของเรื่องนี้นะคะ และในตอนนี้นางเอกก็กำลังเตรียมตัวจะย้ายไปอยู่ที่มาดากัสการ์เพื่อที่จะหนีปมในใจของตัวเอง หลังจากซื้อตั๋วออนไลน์เสร็จ เธอก็ได้เปิดดูยอดเงินคงเหลือในบัญชีของเธอ ซึ่งในตอนนี้มันก็เหลือน้อยเต็มที และในตอนนั้นเองลุงของเธอก็ได้โทรเข้ามาชวนเธอให้ไปทำงานกับเขา และเมื่อเธอเห็นว่ารายได้ดี เธอก็ได้ตอบตกลงไป และงานที่ว่าก็คือเป็นหมอประจำเรือนจำ ในระหว่างที่อยู่ในเรือนจำ ลุงก็ได้บอกกับนางเอกว่าห้ามเธอไปคุยหรือตอบโต้อะไรกับนักโทษ หกสองสามแปด เด็ดขาด ซึ่งนักโทษ หกสองสามแปด นั่นก็คือพระเอก และลุงก็ได้ให้เหตุผลว่าพระเอกคือคนที่แปลกประหลาด ลุงก็ได้เล่าต่อว่าในวันที่พระเอกได้ย้ายเข้ามาใหม่ๆ เขาโดนนักโทษชายคนนึงใช้ของมีคมกรีดเข้าไปที่หน้าอกของเขา แต่ตัวพระเอกเองกลับไม่แสดงอาการเจ็บปวดอะไรเลย และเขาก็ได้เย็บแผลตัวเองโดยที่ไม่ใช้ยาชา ในระหว่างที่นางเอกได้อยู่ในเรือนจำ เธอและพระเอกก็ได้ช่วยกันรักษาคนไข้ จนถึงวันที่นางเอกจะต้องเดินทางไปที่มาดากัสการ์ พระเอกก็ได้เข้ามาขอให้นางเอกช่วยส่งตัวนักโทษคนหนึ่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล นางเอกและพระเอกก็ได้ช่วยกันวินิจฉัยโรคของคนไข้รายนี้ โดยพระเอกจะคอยให้คำปรึกษาผ่านโทรศัพท์ และนางเอกก็คอยหาข้อมูลและดูคนไข้อยู่นอกเรือนจำ นั่นก็ทำให้นางเอกได้รู้จักกับหมออี หมออีเป็นหมอประจำโรงพยาบาลในตัวจังหวัด และหมออีก็ไม่ค่อยชอบพระเอกสักเท่าไหร่ หลังจากที่นางเอกและพระเอกได้ช่วยกันวินิจฉัยโรคของคนไข้รายนี้ได้สำเร็จ นางเอกก็รู้สึกมีแรงผลักดันขึ้นมาอีกครั้ง และเธอก็ตัดสินใจจะกลับไปทำงานเป็นหมออีกครั้งหนึ่ง นางเอกก็ได้กลับมาทำงานเป็นหมอ และเธอก็ได้มาเจอกับพระเอก พระเอกก็ได้มาทำงานในหน้าที่อาจารย์ประจำแผนก และหมออีก็ได้ตามมาสมัครงานที่เดียวกันกับพระเอก ซึ่งเขาก็ได้ทำหน้าที่รองผู้ช่วยอาจารย์ ในวันที่นางเอกได้กลับมาทำงาน เธอก็ได้เจอกับน้องสาวของเธอ เมื่อน้องสาวได้เจอกับนางเอก ก็ได้พูดกับนางเอกว่า ทำไมนางเอกไม่หนีไปให้พ้นๆซะล่ะ ก่อนที่จะเดินหนีนางเอกไป คนไข้รายแรกของพระเอก มีชื่อว่าอูฮยอนจู อูฮยอนจูเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงมากๆ และเมื่อพระเอกได้รักษาอูฮยอนจูได้สำเร็จแล้ว อูฮยอนจูก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆว่า เขาสามารถรอดมาได้ก็เพราะพระเอก พระเอกคือหมอที่เก่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมา ในตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงปมของนางเอก สาเหตุที่เธอหนีไปมาดากัสการ์ และสาเหตุที่น้องสาวเธอไม่ชอบเธอ เรื่องมันก็เริ่มขึ้นเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว เธอและพ่อได้ตกลงกันว่าจะไปปีนเขากัน และในระหว่างที่ปีนเขาอยู่นั้น พ่อของนางเอกก็ได้พลัดตกจากหน้าผา จนทำให้เขาได้นอนเป็นเจ้าชายนิทราจนถึงทุกวันนี้ และเพราะเหตุการณ์นี้จึงทำให้น้องสาวนางเอกพลอยเกลียดนางเอกไปด้วย ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงปมของทนายและพยาบาลที่ฟ้องพระเอกในตอนต้นเรื่องนะคะ ทนายมีชื่อว่าซนซอกกี และพยาบาลเธอมีชื่อว่าแชอึนจอง ทั้งสองคนก็เคยมีความแค้นกับพระเอกมาก่อนอยู่แล้ว ย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้ว ได้มีชายคนหนึ่งได้จับเด็กสองคนไปมัดไว้ในโกดัง และหลังจากนั้นไฟฟ้าในโกดังก็ลัดวงจร ทำให้ไฟไหม้ไปทั้งโกดัง เด็กทั้งสองก็ได้ตายไปกับกองไฟนั้น และเด็กทั้งสองนั้นก็คือลูกของทนายและพยาบาล ทุกคนก็คงคิดใช่ไหมล่ะ ว่าเกี่ยวอะไรกับพระเอก และเรื่องมันก็มีต่อว่า หลังจากที่จับคนร้ายได้ไม่นาน คนร้ายรายนี้ก็ดันป่วยเป็นมะเร็ง และนอนรอความตายอย่างทรมาน ในตอนนั้นนางพยาบาลก็รู้สึกสะใจเป็นอย่างมาก แต่แล้วความสะใจของเธอก็ได้จบลง เพราะพระเอกดันทำการกรุณยฆาตคนไข้รายนี้ไปเสียก่อน เธอในตอนนั้นจึงทุ่มความแค้นที่มีไปลงที่พระเอกแทน เพราะเธอคิดว่าพระเอกนั้นคือคนที่ปลดปล่อยให้คนที่ทำให้ลูกเธอต้องตายอย่างทรมาน ได้ตายไปอย่างสงบ หลังจากที่อูฮยอนจูได้ให้สัมภาษณ์เรื่องที่พระเอกเป็นหมอที่เก่ง มันทำให้มีคนไข้หลายๆคนอยากเข้ามารักษากับพระเอก และหนึ่งในนั้นก็คือแม่ของอีกีซอก อีกีซอกเป็นผู้ป่วย ซี ไอ พี เอ โรค ซี ไอ พี เอ คือคนไข้ที่ไม่ไวต่อความรู้สึกหรืออุณหภูมิใดๆ พระเอกก็ได้หาทางรักษาเกี่ยวกับโรคนี้มานาน จนวันหนึ่งอยู่ดีๆอีกีซอกก็ดันมีความรู้สึกขึ้นมา และอีกีซอกก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่เขาได้มีความรู้สึกเหมือนคนอื่นๆทั่วไป แต่การที่เขากลับมามีความรู้สึกนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก เพราะว่าความรู้สึกที่เขาจะได้รับต่อไปนั้น จะมีแต่ความรู้สึกปลอมๆที่ร่างกายของเขานั้นได้สร้างขึ้นมาเอง พระเอกก็ได้บอกกับอีกีซอกว่าอีกีซอกต้องผ่าตัด แต่อีกีซอกก็ไม่ยอม เพราะว่าถ้าเขาผ่าตัดเขาก็จะไม่สามารถรับรู้ถึงความรู้สึกใดๆได้อีก และเขาก็อยากมีความรู้สึกเหมือนคนทั่วๆไป พระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้เข็นรถเข็นของอีกีซอกไปที่ห้องทำงานของเขา พระเอกก็ได้เปิดรูปผู้ป่วยที่เป็น ซี ไอ พี เอ แบบเดียวกันกับอีกีซอกให้อีกีซอกดู หลังจากที่ออกมาจากห้องทำงานของพระเอกแล้ว อีกีซอกก็ได้บอกกับแม่ว่าเขายอมที่จะผ่าตัด แต่ก่อนที่เขาจะผ่าตัดนั้น เขาก็ได้ขอให้แม่พาเขาไปกินไอติมเสียก่อน ในตอนนั้นนางเอกก็ได้ถามกับพระเอกว่า เขาเอาอะไรให้อีกีซอกดู อีกีซอกถึงได้ยอมผ่าตัด พระเอกก็ได้ตอบแค่ว่ามันเป็นความลับ หลังจากที่ทำการผ่าตัดได้สำเร็จ กลุ่มหมอก็ได้รวมตัวกันไปฉลอง หลังจากฉลองเสร็จ พระเอกก็ได้กลับมาที่ศูนย์การแพทย์อีกครั้ง และเขาก็ไปเยี่ยมอีกีซอก นางเอกก็ได้เดินตามพระเอกกลับมา เธอได้เดินไปหาพระเอกที่ห้องทำงาน แต่เธอก็ไม่เจอพระเอก และในตอนนั้นเธอเลยตัดสินใจที่จะไปเปิดคอมพระเอกดู เพราะเธอเองก็อยากรู้ว่าพระเอกนั้นเอาอะไรให้อีกีซอกดู และเธอก็ได้เห็นว่าสิ่งที่พระเอกได้ให้อีกีซอกดูนั้นก็คือรูปต่างๆที่เกี่ยวกับผู้ป่วย ซี ไอ พี เอ เมื่อเธอได้ดูรูปไปเรื่อยๆ เธอก็ได้พบกับสิ่งที่ทำให้เธอต้องตกใจ นั่นก็คือชื่อของผู้ป่วยรายนี้ เขามีชื่อว่าชายโยฮัน เดี๋ยวบีขอหยุดเนื้อเรื่องไว้ที่ part หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงบีจะลง part สองให้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย